สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา UNBOX และติดตั้งกล่อง Cinema และแนะนำการใช้งานกล่อง Cinema นะคะ เปิดกล่องมาจะพบกับคู่มือสำหรับการใช้งานเบื้องต้น มีมาให้ครบทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ติดตั้ง กล่อง Cinema สายอะแดปเตอร์ สายแลน สาย HDMI สาย AV สำหรับทีวีรุ่นเก่าที่ไม่มีช่อง HDMI และรีโมทคอนโทรลพร้อมแบตเตอรี่ค่ะ เราเริ่มที่การใช้งานรีโมทกันก่อนนะคะ ปุ่มการใช้งานหลักๆ ได้แก่ ปุ่มเปิด ปิดเครื่อง ปุ่ม Google Assistant เอาไว้กดสั่งงานด้วยเสียง ปุ่มควบคุมการกดเมนูซ้าย ขวา ขึ้น ลง และตรงกลางจะเป็นปุ่มโอเค ปุ่ม Back กลับไปก่อนหน้า ปุ่ม Home กลับเมนูหลัก ปุ่มแอปพลิเคชัน เรียกแอปพลิเคชันต่างๆ ปุ่มเล่นและหยุดเล่น เวลาเราเล่นวิดีโอ ปุ่มลดและเพิ่มเสียง และสุดท้ายปุ่มทางลัดแอป YouTube ค่ะ การเชื่อมต่อเพื่อใช้งานก็ง่ายๆ เริ่มต้นด้วยการต่อสายแลนเข้ากับกล่อง Cinema เพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หรือถ้าจะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ก็ไม่ต้องใช้สายแลนก็ได้ค่ะ แต่เพื่อคุณภาพของการรับชมที่เสถียรที่สุด แนะนำให้ใช้สายแลนนะคะ ต่อไปก็ต่อสาย HDMI เข้ากับหลังทีวี และสายอะแดปเตอร์ แค่นี้กล่อง Cinema ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ การเปิดการใช้งานกล่อง Cinema ในครั้งแรก กล่องจะให้เราตั้งค่าเริ่มต้นต่างๆ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ เมื่อเปิดกล่องขึ้นมา ระบบจะให้เราทำการเชื่อมต่อกับรีโมท โดยการกดปุ่มโอเค และปุ่มลดเสียงค้างไว้ตามคำแนะนำบนหน้าจอนะคะ เมื่อเชื่อมต่อรีโมทเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคือการเลือกภาษาที่ใช้งาน ต่อมาก็จะถึงขั้นตอนการเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ต เราจะใช้แบบสายแลนหรือ Wi-Fi ขั้นตอนต่อมาเป็นการล็อกอินเข้าใช้งาน และยอมรับข้อกำหนดของ Google เราสามารถกดข้ามและยอมรับได้เลย ซึ่งสามารถล็อกอินได้ในภายหลัง เมื่อเข้ามาถึงหน้า Home เราจะได้พบกับเมนูรายการทั้งหมดที่ด้านซ้าย ส่วนด้านขวาจะแสดงรายการที่แนะนำและได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ เมนูด้านซ้ายประกอบด้วย ทีวีจะมีช่องฟรีทีวีต่างๆ ให้ดูแบบออนไลน์ ภาพยนตร์จะมีภาพยนตร์ให้ดูได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 100 เรื่อง ซึ่งจะหมุนเวียนสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในแต่ละเดือน YouTube จะแสดงคลิปที่ได้รับความนิยมใน YouTube ในแต่ละหมวดหมู่ เพลงมิวสิกวิดีโอจะรวมเพลงและมิวสิกวิดีโอต่างๆ ให้ได้รับชมรับฟังกัน Hot Highlight จะเป็นคลิปที่เป็นไฮไลท์แนะนำใน YouTube Variety จะรวมคลิปรายการวาไรตี้ต่างๆ ให้ได้ดูย้อนหลังกัน เกมจะรวมคลิปเกี่ยวกับเกมสำหรับคอเกมเมอร์ ยูทูบเบอร์จะรวมยูทูบเบอร์ชื่อดังให้ได้ติดตาม โปรแกรมจะแสดงโปรแกรมที่ติดตั้งในเครื่อง และยังสามารถติดตั้งเพิ่มเติมจาก Google Play Store ได้ การแจ้งเตือนจะแสดงการแจ้งเตือนหรือ Notification ต่างๆ และสุดท้ายการตั้งค่าสำหรับการตั้งค่าการใช้งานของกล่อง นอกจากนี้กล่อง Cinema ยังมีลูกเล่นพิเศษอีก จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ การสั่งงานด้วยเสียง กล่อง Cinema มีฟังก์ชัน Google Assistant สามารถสั่งงานหรือค้นหาด้วยเสียง ซึ่งรองรับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษอีกด้วย เรามาลองใช้งานกันเลยค่ะ ทดลองสั่งงานด้วยเสียง เปิด YouTube กล่องก็จะเปิด YouTube ขึ้นมาให้เราเลยค่ะ แล้วถ้าเราต้องการค้นหาคลิปก็กดปุ่มสั่งงานด้วยเสียง แล้วค้นหาได้เลย การแสดงวิดีโอจากมือถือหรือแท็บเล็ตแสดงบนจอทีวี กล่อง Cinema มีฟังก์ชัน Chromecast Built-in รองรับการแสดงวิดีโอจากมือถือหรือแท็บเล็ตแสดงบนจอทีวีสำหรับแอปพลิเคชันที่รองรับ เช่น YouTube เป็นต้น เรามาลองใช้งานกันเลยค่ะ
เตรียมพบปรากฏการณ์ใหม่ ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ท้าทายทุกความเป็นไปได้ ด้วยพลังที่เหนือขีดจำกัด
การติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติม กล่อง Cinema สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมจาก Google Play Store ได้ โดยจะต้องทำการล็อกอินด้วยบัญชี Google หรือ Gmail ก่อน เข้าไปที่โปรแกรม กดที่ Google Apps กดที่ Google Play Store ก็จะเข้าสู่หน้าลงชื่อเพื่อเข้าใช้งาน จากนั้นใส่ Gmail Google Account และรหัสผ่าน เรียบร้อยแล้ว เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติม โดยการเข้าไปที่หน้าโปรแกรม เลื่อนไปที่เครื่องหมายบวกเพื่อเลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการค่ะ การจัดลำดับแอปที่ใช้งานบ่อยๆ ก็ทำได้ง่ายๆ อยากให้แอปไหนอยู่หน้าก็กดค้างไว้ เลือก Move ที่ตำแหน่งที่ต้องการได้เลย การถอนการติดตั้งแอปที่เราไม่ต้องการ ให้ไปที่เมนูการตั้งค่า เลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการถอน กดถอนการติดตั้ง กดถอนการติดตั้งเพื่อยืนยันค่ะ การตรวจสอบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เข้าไปที่เครือข่ายและอินเทอร์เน็ต เราจะได้เห็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เราใช้งานอยู่ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเป็นการแสดงการเชื่อมต่อแบบอินเทอร์เน็ตหรือสายแลน แล้วทดสอบดูว่าถ้าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสำเร็จจะสามารถดูทีวีหรือ YouTube ได้ การรีเซ็ตกล่อง Cinema ใช้สำหรับกรณีที่กล่องมีปัญหาต้องการล้างเครื่อง ให้เข้าไปที่การตั้งค่า เลื่อนไปที่เมนูค่ากำหนดอุปกรณ์ ไปที่เกี่ยวกับ เลื่อนลงไปที่เมนูรีเซ็ต ระบบจะให้เรายืนยันการรีเซ็ตอีกครั้ง สุดท้ายขอแนะนำการใช้งานแอปพลิเคชัน Viu ซึ่งเป็นแหล่งรวมภาพยนตร์ ซีรีส์ รายการทีวีเกาหลีมากมาย ถูกใจคอเกาหลีแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเลือกเข้าไปติดตั้งได้ที่เมนูแอป เข้าไปแล้วกดติดตั้ง แล้วรอสักครู่ค่ะ เสร็จแล้วกดเปิดเลย เราเลือกได้ว่าจะทดลองดูฟรี 30 วัน หรือเป็นแบบสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราสามารถลงทะเบียนผ่าน QR Code บนโทรศัพท์มือถือได้ด้วยค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าหลัก เราก็จะได้พบกับความบันเทิงมากมายเลยค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถรับชม Cinema ได้ผ่านหลากหลายช่องทาง ทั้ง Cinema Mobile Application บนมือถือหรือแท็บเล็ต หรือเว็บเบราว์เซอร์ที่ www.cinemabynt.com สอบถามรายละเอียดได้ที่ NT Contact Center โทร 1888